จะขอใช้สิทธิ์ขอชดเชยมูลเงิน มูลค่ารวมกันของใบขนจะต้องรวมมาแล้ว เอฟ โอ บี ต้องไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ถึงจะขอชดเชยได้ถ้ามูลค่า เอฟ โอ บี รวมกันต่ำกว่า ห้าหมื่น เขาก็ไม่ขอไม่ขอเงินชดเชย นะฮะอันนี้ก็คือเรื่องของการใช้สิทธิประโยชน์ภาษีกรระหว่างประเทศและในประเทศ เอาละครับ จบละ ผมใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที ท่านฟังแล้วบอกว่าโอ้โหอาจารย์ มันมันยังไม่ค่อยเข้าใจอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องปกติ เดี๋ยวทำเคสคุยกันไปคุยมาท่านก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้น นะครับระหว่างทำเคสนะครับ เดี๋ยวเราจะแจกเคสนะครับระหว่างทำเคสผมขอแบบนี้ครับว่า เราทำเฉพาะในกลุ่มเรา ไม่ต้องวิเคราะห์กันจนทั้งไปให้ข้ามกลุ่ม นะครับเราคือพูดง่ายคือใช้เสียงเบาๆหน่อยนะครับเนื่องจากห้องนี้เป็นห้องทำ case study ด้วยนะครับ การทำเคสนั้น เราเดี๋ยวเราเจ้าที่เราแจกเคสไปแล้วใช่ไหมครับมีอยู่สามเคส นะครับท่านทำเพียงเคสเดียว อีกสองเคสไม่ต้องทำถามว่าแล้วทำเคสไหนเดี๋ยวผมจะบอก คำเฉลยยังไม่ได้แจกใช่ไหมครับ
ยังค่ะ ด้านในยังไม่มีคำเฉลยค่ะ
ยังไม่มีคำมีไหมพี่มีไหมไม่มีนะครับ มีป่ะคำเฉลยไม่มีนะครับ จะแจกคำเฉลยก็ต่อเมื่อผมเฉลยแล้ว แล้วท่านนำคำเฉลย ไปแลกนะครับ แล้วก็เอาใบไม่ใช่ใบประเมินผลไปแลกคำเฉลย ประเดี๋ยวเราจะไปตอนกลับได้แจกคำเฉลยนะครับไปคำเฉลยซึ่งถ้าท่านได้คำเฉลยไปแล้วเนี่ยและอ่านโจทย์ท่านก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นถามว่าทำไมอาจารย์ไม่แจกคำเฉลยตอนนี้พอแจกเดี๋ยวท่านกลับเลย นะฮะเรารู้รู้ว่าคิดอะไรอยู่นะครับเราก็เลยบอกว่ายังไงถ้าท่านอยากได้คำเฉลยท่านต้องอยู่ อยู่จนทั้งจบปุ๊บผมเฉลยเสร็จแล้วปุ๊บท่านก็เอาใบประเมินผลไปแลกคำเฉลย นะครับมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับพวกเรา นะครับอย่างพี่คนนี้มาสามครั้งแล้วพี่ยังทำไม่ได้เลยถูกไหมฮะยังงงๆอยู่เลยนะฮะเพราะฉะนั้น ผมอยู่ในอาชีพนี้มาสามสิบกว่าปี นะครับผมเป็นที่ปรึกษาของหลายบริษัท อย่างเช่นผมเป็นที่ปรึกษาบริษัทหนึ่งในภาคใต้ที่บริษัทแปซิฟิกแปรรูปสัตว์น้ำ เป็นที่ปรึกษาเขาหกเดือน เขาได้เงินภาษีคืนมาสามสิบสี่ล้านบาท หกเดือนที่ผมเป็นที่ปรึกษาเขาได้เงินคืนมาสามสิบสี่ล้านบาท บริษัทแปซิฟิกแปรรูปสัตว์น้ำอยู่ที่เก้าเส้งสงขลา โอ้โหก็ไม่กี่ตังค์ ได้นิดหน่อย ยังไม่รวยเท่ายังไม่รวยเท่าคนที่อยู่ดูไบเลย